เห็นทางลงแล้วเหนื่อยใจมากเลยครับดูฝั่งโน้นก็จะเดินไปถึงนะ แล้วข้างบนก็คนเยอะมากเลย ทุกคนตอนลงมามันก็จะดูง่ายๆกว่าตอนขึ้นไปหน่อยนึงเนาะเพราะมีแรงโน้มถ่วงโลกของช่วยออกไปไง ตอนขึ้นไปนี่คือ เกือบตาย ลงก็โอเคอยู่แต่ไม่รอดูพระอาทิตย์ตกนะครับเพราะว่า มัน 6:30ตามปฏิทินไม่ใช่ตามพยากรณ์บอกนะครับ ทุกคนดู นี่ไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ บอกเลยว่าผา หนามไซ ครั้งเดียวพอครับ ไม่ใช่ไม่สวยนะแต่คือมันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตเนาะได้มาขึ้นผาอะไรเงี้ยครับ แต่ทางมันก็โหดอยู่นะ ถ้าใครแบบว่าปีนเขาเก่งๆอะหรือว่าชอบไต่หน้าผามาเลยครับ ดู มันไม่เป็นขั้นบันไดนะก็เป็นหินเลยอะ อันนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับถ้าลงช้ากว่านี้ก็อาจจะมืดไปแล้ว
เจ้า